สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็มาสวัสดีในรถนะคะทุกคน เพิ่งเลิกงานมานะคะ เพิ่งเลิกงานมาตอนเช้าก็บรรยากาศก็หนาวมากนะคะทุกคน ใส่เสื้อผ้านะคะ เสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อเนี่ยเสื้อแลนแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตอีกนะคะทุกคน แต่พอดีเลิกงานนะคะ ทุกคนเลิกงานตอน 18 โมงนะคะ ทุกคนอากาศคือแดดออกนะคะ <laughs> แล้วก็เริ่มจะร้อนนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่ในรถก็เริ่มจะร้อนแล้วนะ เดี๋ยวหวึ่งจะพาไปดูผักสวนครัวที่หวึ่งปลูกไว้นะคะ ทุกคนเคยทำคลิปมาแล้วเนาะตอนนี้มันก็กำลังแบบออกงอกนะคะ ออกงอกออกใบนะคะ <laughs> เดี๋ยวหวึ่งจะพาไปดูนะคะ แล้วก็จะปลูกผักด้วยนะ จะปลูกผักสลัดลงด้วยนะคะ ทุกคนไปดูกันเลยนะคะ หลังจากเลิกงานมาก็ทำสวนนะคะ ทุกคนทำสวนแบบบรรยากาศมันดีเนาะมันก็แบบทำแบบสนุกสนุกนะคะ ทุกคนทำสวนเพื่อให้มีอะไรทำนะคะ ทุกคนไปดูสวนหวึ่งเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะสวนผักเนาะดอกไม้ก็เริ่มขึ้นด้วยนะคะ ทุกคนมีดอกไม้สวยงามนะคะ นี่คือกก snow pea นะคะ หรือว่าถั่วแปบเนาะอันนี้ก็มีถั่วแปบนะคะหวึ่งว่าอันนี้นะคะ ทุกคนหวึ่งซื้อมาปลูกเนาะคงจะเป็นกกถั่วพูนะคะ ทุกคนกำลังมันกกหมักถั่วพูเนาะมันกำลังแตกมันกำลังเกิดนะคะ ทุกคนสงสัยกกถั่วพูเนาะเพราะว่าหวึ่งเอาถั่วพูลงตรงนี้นะคะ ทุกคนต้องมาดูว่ามันจะได้กินไหมเนาะ <laughs> มันจะได้กินไหมเท่านั้นแหละนะคะอันนั้นก็ถั่วนะคะ ทุกคนถั่วถั่วแต่มาดูผักบัวหวึ่งนะคะ ทุกคนเอาหอมไหมคะ หอมไหมคะ <laughs> โอ้ยหอมคือแบบมันไม่มีคนกินนะคะ ทุกคน <laughs> มันก็เลยเป็นดอกเนาะดอกแหละ ดอกใหญ่ดอกสวย เอาตางเป็นดอกไม้อยู่หลังบ้าน หน้าบ้านเลยนะคะ ทุกคน นี่ก็มีนะคะปลูกถั่วเนาะมันก็ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเอานี่ออกเพราะว่าถั่วมันกำลังถั่วพูเนาะขอให้ได้กินเถอะถั่วพูนะคะกำลังแตกเนาะมันกำลังแตกนะคะ ทุกคน แล้วก็ปลูกดอกไม้เนาะ นี่นะคะ ปลูกผักแล้วก็ซื้อผักมาด้วยเนาะ คือดอกไม้ตอนนั้นปลูกอยู่ที่หน้าบ้านเนาะทุกคนก็ได้ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมดอกไม้ก็หญ้ากับดอกไม้ก็ปานๆกันเลยนะคะ <laughs> ไม่มีเวลาทำสวนเลยนะคะ นี่ซื้อผักสลัดมาเนาะ ซื้อผักสลัดมานะคะ ทุกคนแล้วก็ มีสาลีด้วยเนาะที่จะปลูกนะคะ ทุกคนแล้วก็มีสาลี แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีนี่ หมักพริกแบบผสมเนาะแบบผสมประสานกันนะคะ ทุกคน แต่มันคงจะเผ็ดเนาะหวึ่งว่านะ จะเอาไปปลูกที่หลังบ้านนะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะ นี่ผักนะคะ ก็ปลูกผักกินเองนะคะ อยู่ต่างประเทศเนาะแล้วก็ กกมะเขือเทศนะคะ ก็จะเอาลง เดี๋ยวไปปลูกผักกันเลยนะคะ ทุกคน ปลูกผักสลัดเนาะ ทางด้านนี้เนาะก็จะ เอา สาลีลงนะคะ ทุกคนนี่เนาะ ปลูกลงนี้นะคะ เพราะว่า มีอันค้ำนะคะ ทุกคนมี สายนี้เนาะค้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาปลูกสาลีกันเลยนะคะ ทุกคน เอาสาลีลงนะคะทุกคน โอ้โหรากนะคะรากสาลี เดี๋ยวก่อนนะ ปลูกสาลีนะคะทุกคน ปลูกสาลี สาลีสาลี ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะคะทุกคน มาปลูกผักสลัดกันนะคะทุกคน อันนี้คือผักชีนะคะทุกคน คือปลูกปีกายนี่เนาะ มันก็มีดอกนะคะทุกคน มันมีดอก มันมีใน แล้วมันก็ลงมาเนาะ แต่ปีนี้มันก็เลยแบบแตกนะคะทุกคน ก็มีหญ้าเนาะ มันก็มีหญ้าเยอะนะคะทุกคน ก็จะ เดี๋ยว คนเอเชียนะคะ ไปอยู่ไหนก็มี เรามีเชื้อสายที่ชาวนาอยู่ในเลือดอยู่แล้วนะคะทุกคน ไปไหนก็ทำสวนนะคะ <laughs> ทำสวน ทำไร่ ทำนา มันอยู่ในสายเลือดเนาะ <laughs> ต้องปลูกผักกินเองนะคะทุกคน อยู่ที่ต่างประเทศเนาะ ปลูกผักสลัดนะคะทุกคน เดี๋ยวสลัดลงนะคะ ถ้าไม่ปลูกมันจะตายเนาะ เพราะว่าเห็นไหม รากของมันนะคะทุกคน รากเยอะแยะเลย ต้องปลูกก่อนนะคะ ไม่งั้นมันจะแบบ กลัวมันจะตายก่อนเนาะ มันแบบผสมนะคะทุกคน มีสีม่วง สีขาวเนาะ ก็ผสมกันไปนะคะ ถ้าไม่ปลูกนี่ โอ้ย วันพรุ่งนี้นี่แบบมันคงจะตายแน่นะคะทุกคน ก็เอามาปลูกลงก่อนเนาะ ก่อนที่มันจะตายนะคะ นี่ก็ปลูกพริกนะคะทุกคน ต้องแยกเนาะ นี่ หรือว่ามันจะใหญ่เกินไปไหม ตัวนี้มันเอาตัวนี้มา อุ๊ย แตกเลย ขี้แตกเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ ขี้แตกเลย โอ้ยตาย สงสัยเป็นหมากพริกที่เผ็ดเนาะ แล้วก็จะเอามาปลูกอยู่ที่หลังๆนะคะ มันคงจะเป็นต้นใหญ่นะ ต้นพริกที่ย้ายไปนะคงจะเป็นพริกเม็กซิกันนะคะทุกคน หมากพริกตัวนี้เนาะ คือมันเผ็ดมากนะคะ เป็นต้นใหญ่มากเลย แล้วแบบ มันจะอยู่ มันจะตาย เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปหาน้ำมาลวดมาราดนะคะทุกคน ไปเอาน้ำมาลวดมาราดนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเนาะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ก็มีดอกไม้ด้วยเนาะ มีดอกไม้แล้วก็มีผักด้วยนะคะ อยู่ที่นี่นะคะ ปลูกเสร็จแล้วนะคะทุกคน ถ้านกไม่มากินก่อนนะคะทุกคน นั่นก็คือหอมป้อมนะคะ หอมป้อมของอิตาลีนะคะทุกคน นั่นเนาะ หอมของอิตาลีนะคะ ก็มีดอกไม้นะคะทุกคน นี่คือหลังบ้านเนาะ นี่ก็จะเป็น นี่ ดอกผักขมนะคะทุกคน มันกำลังเป็นดอกเยอะเลย คงจะแบบโอ้ ดอกกุหลาบกำลังออกนะคะทุกคน โอ้โห เยอะแยะเลยนะคะ ดอกกุหลาบกำลังแตกนะคะทุกคน มาดูมะขี้หูดนะคะทุกคน มะขี้หูดเพิ่งจะหล่นไปเนาะ ขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะคะ โอ้ตาย เป็นทั้งหมากนะคะ แล้วก็เป็นทั้งดอกด้วย อะไรกันเนี่ย เพิ่งจะหล่นนะคะทุกคน เพิ่งจะเก็บไปเนาะ มันเพิ่งจะหล่นนะคะ มะขี้หูดเนาะ โอ้โห ตอนนี้ก็ฤดูบานใหม่นะคะทุกคน ดอกไม้ก็เต็มสวนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ ค่ำมากนะคะ นี่คือบรรยากาศสวนหลังบ้านนะคะ โอ้ย ดอกกุหลาบสีขาวก็กำลังออกนะคะ ออกเยอะแยะเลย สีแดงก็เริ่มออกและสีเหลืองก็เริ่มออกนะคะ ดอกกุหลาบ สวยงาม ตัวนี้สีบัวนะคะทุกคน สีบัว บัวแจ๊ดแจ๋นะคะ บัวแบบนี้นะคะทุกคน บัวแบบนี้เนาะ นี่ แต่นี่เป็นแบบสีแบบอึมครึมอำคล้ำนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมหวึ่ง BK Channel นะคะ ขอบคุณมากนะคะทุกคน บรรยากาศของตอนแลงเมื่อวานก็ยังดีๆนะคะทุกคน แต่พอมาตอนเช้านะคะ อากาศเป็นยังไง ไปดูกัน ทั้งลมและก็ทั้งหนาว และก็ฝนจะตกอีกนะ นี่คือเมลเบิร์นนะคะทุกคน เอาแน่เอานอนบ่ได้เลยกับเมลเบิร์นออสเตรเลียนะคะทุกคน วันนี้ร้อน วันพรุ่งนี้หนาวนะคะ เห็นไหม ลมหนาว ลมหนาว ลมแรง ผักที่ปลูกไว้เมื่อวาน ลมหนาวนะคะทุกคน หนาวค่ะ เข้าบ้าน เข้าบ้าน ปลูกเสร็จก็รดน้ำนะคะทุกคน